สวัสดีครับอังคึงคนไทยที่รักทุกท่านสวัสดีพี่น้องที่ดูไลฟ์สดทุกท่านวันนี้เราอยู่ในสถานการณ์การสู้รบกันระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งพวกเราคนไทยไม่ต้องการให้มันเกิดสงครามก็ต้องให้กําลังใจทหารหารที่อยู่แนวหน้าขณะนี้ ก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ล้มตายกันไปหลายท่านพร้อมๆกับพี่น้องประชาชนที่ฝั่งกัมพูชายิงเข้ามาในพื้นที่ที่ไม่ใช่สู้รบนั่นก็คือพี่น้องประชาชนแล้วก็เสียชีวิตไปหลายครอบครัวสิ่งสำคัญคือพี่น้องประชาชนนี่อพยพไปศูนย์พักพิงเป็นแสนคนนะครับดังนั้นก็ต้อง ขอส่งกำลังใจไปให้ท่านทั้งหลายแหละครับที่อยู่แนวหน้าไม่ว่าจะเป็นอุบลศรีสเกตสุรินแล้วก็บุรีรัมล่างลงมาก็มีตาามีสากแก้วมีปราจีนที่ติดกับกัมพูชามีที่สู้รบกันหลายจุดหกเจ็ดจุดก็สู้รบกันไปครับพี่น้องคือเราไม่ใช่พวกกระหายสงครามครับเราบอกกันตลอดเวลา ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นคนก่อวอดในขณะที่กัมพูชามันรุกเอารุกเอารุกเอาจนกระทั่งเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยนะหลายหลายพื้นที่ครับเช่นภูมะเขือเป็นต้นเขารุกเขาปบุกขึ้นมาอยู่ในแผ่นดินไทยตั้งแต่ปีห้าหนึ่งสิบเจ็ดปีวันนี้ไทยยึดคืนเรียบร้อยเป็นแผ่นดินไทยร้อยเปอร์เซ็นครับ ก็เราบอกมาตั้งแต่แรกแล้วครับว่าการกระหายสงครามมันคือกัมพูชาเขาร้องหาสงครามตั้งแต่เผาสาลาตีมุกที่เรามาพูดกันอยู่นี่แหละแล้วก็เข้ามาขุดคูเลศในแผ่นดินไทยสุดท้ายก็ส่งคุณมาที่ปลาศาสต,ตามเมืองทมมาด่าดนายทหารเรามั่งด่าคนไทยมั่ง ถ่ายไลน์ถ่ายไลน์สุ่งบอกว่าคนไทยไม่น่าคบแผ่นดินนี้เป็นของเขาเป็นของพ่อมึงสิตาเมืองทุมขึ้นทะเบียนของประเทศไทยตั้งแต่ปี2478เราก็ต้องย้ำครับตั้งแต่2478ตั้งแต่ก่อนที่กัมพูชาเนี่ยจะได้เอกราชจากฝรั่งเศสครับ ขึ้นดาเบียนเป็นวัตถุโบราณจากกรมศิลปากรแล้วพอเป็นของเราก็ดูแลอย่างเต็มที่แต่ไม่รู้ไอ้เปรตชาติชั่วตัวไหนที่มันเซ็นคําสั่งให้ทหารกัมพูชาขึ้นมาดูแลด้วยนี่ครับไอ้ตัวนี้แหละมันน่าคิดหลายๆคนในเว็บไซต์ในไลน์ทั้งหลายนะครับเดี๋ยวนี้ก็ตาเมืองทมตาเมืองโตดภูมะเขือผู้นนผูนี่เป็นของไทยเยอะแล้วมีแต่ตาภูมิทําคนเดียวที่เป็นกัมพูชาครับ ในลงในลายก็ส่งกันทั่วก็ดีเหมือนกันว่าคือผมมีความมั่นใจไม่เหมือนคนอื่นครับก่อนหน้านี้พี่น้องเห็นไม่ทักษิณบินมาจากต่างประเทศหลังจากหนีคดีไปสิบเจ็ดปีลงมาปั๊บไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวใช้เล่เพทุบายกับลูกน้องบางคนบางพวกแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจอยู่กันสบายเปิดแอร์เย็นชำ่ำ คนไปดูก็บอกไม่เป็นอะไรออกจากโรงพยาบาลหลังจากอยู่ตรงนั้นร้อยแปดสิบวันไปอยู่บ้านไม่นานคุณเซนบินมากดเข่าจูบกันที่บ้านจันสองล่าครับพี่น้องผมถึงไม่มองเหมือนคนอื่นเพราะมาสงครางครั้งนี้ทักคุณเซนเนี่ยต้องมาคุยเรื่องการแบ่งสมบัติของประเทศไทยในเอ่าไทยที่ไอ้มุงมิงมันบอกว่าถ้าเธอ ไม่ยอมฉันไม่ยอมก็แบ่งกันห้าสิบห้าสิบไงครับดังนั้นคุณเซนจึงต้องมาทวงไงครับว่าเฮ้ยเมื่อไรมึงจะจัดการทำแผนที่ให้ตรงกับกัรพรชาที่กัมพูชาต้องการคือหนึ่งต่อสองแสนเนี่ยมันอาจจะมาคุยกันก็ได้เฮ้ยเพื่อนรักเองไปอยู่ฝั่งนู้นเองก็จัดการสิดันกันสิเพื่อมันมีปัญหาทางนี้กูจะ คำว่ายันไวเองมึงดันไปดันมาเดี๋ยวกูก็มึงมีปัญหากันเล็กน้อยเดี๋ยวกูสั่งทหารอย่าไปรบและมึงก็สร้างค่าสร้างความนิยมในกัมพูชาครับสุดท้ายมันกลับไปพี่น้องเห็นไหมครับหลังจากสมเด็จคุนเซนกลับไปไม่นานก็เริ่มเผาแหละครับเผาอาคารตรีมุกหลังจากนั้นก็ขุดคูเลตทหารไทยก็เพียงแต่หลักดันไปอย่างเดียว พอเวลานั้นอุงอิงมันยังมีอำน,นาจเต็มยังเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นก็ส่งคนเข้ามาแล้วเห็นไหมครับเย yeah, ทุกทางทําทุกวิถีทางเพื่อต้องการให้เกิดสงครามก่อนหน้านี้เราก็เห็นยืนพูดบนเวทีแห่งนี้แหละครับฝากไปถึงพี่น้องที่อยู่ชายแดนที่เห็นรักประเทศไทยรักอธิป,ปไตยไปพยายามตะโกนร้องเรียกหาคนที่มาด่าทหารไทยไอเราก็บอก ทุกท่านครับขอบคุณมากที่รักชาติรักประเทศรักอธิปไตยที่จะมาปกป้องกันแต่ระวังน่าจะเข้าทางเขาถ้าสมมุติไปตีกัน,ตร,กนตรงนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดยิงกันแล้วกลายเป็นสงครามจากพี่น้องประชาชนซึ่งไม่เป็นผลดีครับแต่ไอตาภูมิธรรมที่เป็นของขมรไปแล้วครับสั่งตำรวจจรลาจนพี่น้องครับคิดไม่เป็นคิดไม่ออกไออัปลีจันเรย์ทั้งหลายเอ้ย คุณจะส่งตำรวจจราจรไปปราบจราจรกับคนต่างชาติเหรอครับคุณก็โดนยิงโดนตีตายหาที่ไม่รู้เลยว่าตรงนั้นมันอยู่ที่เขตตะเข็บชายแดนเอาทหารเอาตำรวจไปเนี่ยไปปราบจราจรคนกัมพูชาเกิดเขาใช้ปืนผาหน้าไม้ตีตำรวจไทยตายมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทีครับไอ้นี่แหละที่ผมบอกวต,ตาตาภูมิําเป็นของกัมพูชาอย่างชัดเจนเห็นไหมครับส่งไปก็เปลิดเทียนทันทีเลยครับพี่น้องครับ แลศสุดท้ายก็ไม่ได้ส่งไปสุดท้ายก็เกิดเรื่องกันก่อนแล้วเขายิงทหารไทยเข้ามาก่อนในตาเมืองทมแล้วใครล่ะครับเป็นคนก่อสงครามฝั่งกัมพูชานะ่ครับก่อสงครามเขาอยากให้มีสงครามพอเกิดสงครามเข้าใจเอาเรื่องนี้ไปสู่สารโลกก่อนหน้านั้นเขาก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าต้องเอาตาเมืองทมตาเมืองควายตาโต๊ดเนี่ยตาทั้งหลายที่อยู่ตรงเนี้เป็นปลาสาทั้งหลายไปที่สารโลก นายทหารที่น่ารักของเราแม่ทัาพังที่สองไปคุยกันให้โอวาตหรือไปปาตคาถาที่โรงเรียนนายร้อยจอประครับท่านบอกว่าไม่ต้องครับเราต้องใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นแผ่นดินเราก็แผ่นดินเราเข้ามาก็ยิงกันเท่านั้นก็ซัดกันเท่านั้นแหละเห็นไหมครับแล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับองอิงไม่รู้พูดก่อนพวกหลังครับบอกว่า อังเคอร์จะเอาอะไรบอกหนูมาเดี๋ยวหนูจะจัดการให้นี่มันแสดงให้เห็นว่าโหนึ่งต่อสองแสนมันจะแบ่งสมบัติกันในทะเลตามที่พ่อมันชื่อทักษิณต้องการไงครับพี่น้องเทวรุพ่อแม่ทัพภาคที่สองพูดอย่างนี้องค์เองก็ด่าแม่ทัพภาคที่สองบอกอังเคอร์จะเอาอะไรบอกมาหนูจะจัดการให้แม่ทัพภาคที่สองฐานเหล่านั้นมันเป็นควายตรงกันข้าม เขาทำเท่ๆไอ้คำเท่ๆนี่คือด่าเขาเวลาเขาถามแถลงขา่าวบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะต้องการไม่ต้องการให้ฐานไทยกับฐานกัมพูชารบกันคนไทยที่นั่งอยู่ที่นี่เราก็ไม่ได้กระหายสงครามครับเรากระหายความสงบแต่ที่ต้องรบเพราะมึงมันรุกรานไงครับพี่น้องถ้าเขาไม่ลุกรานเขาไม่ยิงก่อนเราจะยิงตอบโต้ทำไมครับ พี่น้องดูที่ภูมะเขือดิภูมะเขือทหารกัมพูชาขึ้นมาปับปับปับสร้างเป็นฐานนะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งฐานไทยทำตาปลิบปลิบได้แก่เฝ้าระวังครับยิงก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ยิงมาแต่เขาขึ้นมาเราก็ผลักดันไม่ได้สร้างจนกระเช้าขึ้นมาสร้างจนอะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมายนี่ดีนะครับพี่เทวดารู้เห็นเป็นใจจากคลิปของแพรทองทานทำให้ฐานไทยผลักดัน กัมพูชาออกไปจากภูมะเขือปักธงไทยเรียบร้อยโรงเรียนประเทศไทยครับคือเราบอกแล้วว่าเราไม่รัดรานใครไงแล้วเวลากัมพูชายิงมาพี่น้องครับมันไม่ได้ยิงทหารที่ตั้งอยู่แนวหน้ายิงชาวบ้านยิงโรงพยาบาลยิงเสร็จมันก็ไปแถลงข่าวกล่าวหาว่าปั๊มน้ำมันนั้นเป็นขวังมันดูดีครับโโหให้ได้ยินถึงกัมพูชาที่พี่น้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเสียงแห้ง เนี่ยมันเอาปั๊มน้ำมันไปทายและบบกว่าทหารเธอยิงมาทำลายปั๊มน้ำมันทำลายพยาบาลทำลายโรงพยาบาลทำลายโรงเรียนดูความจันไรเหมือนกับพี่น้องมันที่อยู่ประเทศไทยเลยครับพี่น้องเล่าไปทายอย่างเงี้ยยิงมาปั๊บก็ปุ๊บปั๊บปั๊บ,บ,บก็เอาเราก็เอามั่งดีครับแต่ของเรามันฉมังกว่าเก่งกว่าดีกว่าครับแต่ขอโทษเถอะครับทหารเราเวลาไปสู้กันมันก็ต้องมีบาดเจ็บและล้มตายเป็นธรรมดา แต่เขาตายเยอะครับของเราก็สามสี่ชีวิตต้องเสียอกเสียใจซึ่งกันและกันแต่ต้องชื่นชมทหารหารทั้งหลายดังนั้นเมื่อเกิดสงครามเราก็ต้องตอบโต้เป็นธรรมดาทีครับแต่เราการตอบโต้ครั้งนี้จริงๆแล้วเมื่อเกิดแล้วมันต้องไว้แหลกลานไปข้างหนึ่งไม่จําเป็นต้องถึงพนมเบนแต่แหลกลานในเฉพาะแนวหน้าด่านที่คุณวางกําลังเอาไว้มีปืนผาหน้าไม้คอยจดจดจ้องจองจอ,งอยู่เยอะแยะ ต้องอกวมันจบแล้วบอกผมยอมแล้วครับผมคุยขอคุยด้วยนี่ยังไม่ทันไรเลยรบก็บรบกันอยู่และมึงไปมึงจะไปคุยกันที่มาเลเซียอีกที่ผมบอกว่าตาูมิทําเป็นของกัมพูชาพรุ่งนี้มันจะไปคุยกันไม่รู้จะคุยกันเรื่องอะไร,รเราก็ต้องการไม่ต้องการให้อยู่แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องผลักดันไปอยู่นอกเขตประเทศไทยเอาแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นอย่างชัดเจนครับผลักออกไป ย้ายมาอยู่ในเขตตรงนี้ไปอยู่กี่เม็ดกี่เม็ดก็ว่ากันไปต้องเอากันขนาดนั้นครับเราไม่ใช่ต้องการสงครามครับแต่เมื่อคุณต้องการสงครามคุณยิงเข้ามากรเราก็ตอบโต้ตอบโต้เสร็จเราคนเราตายชาวบ้านเราตายโรงพยาบาลเราเสียหายปั๊มน้ำมันมันก็จะยิงมาเพื่อให้ระเบิดแล้วกลายเป็นทะเลเพลิงพี่น้องคิดดูดิเขาทำกันยังไงดังนั้นทหารไทยวันนี้จำเป็นที่จะต้องรูปเคืือข้าไปครับ แต่ไม่ต้องเข้าไปถึงพนมเปร๋หรอครับเอาเฉพาะหน้าด่านที่มียุทธปกคคลสร้างความเสียหายให้มันอย่ามาทําเป็นพยานละแวกกับประเทศไทยอีกต่อไปแค่นั้นพอครับแต่ถ้าไม่ทําแบบนั้นไปคุยกันพรุ่งนี้ยุติแล้วและยุติแล้วเราไปยอมอีกพี่น้องครับเรายังไม่รู้ว่าภูมิธรรมตาภูมิธรรมเนี่ยซึ่งเป็นของขมเไปแล้วเนี่ยจะไปคุยกันเรื่องอะไรจะเสียเปรียบกันหรือไม่ก็ต้องรู้กันดีครับ เพราะว่าสงครามครั้งนี้ผมคิดของผมเป็นอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่ามันเกิดขึ้นระหว่างสองตระกูลสมเด็จฮุนเช่นกับทักษิณชินวัตรฝังกัมพูชาเขาก็ต้องการรักษาเครดิตสร้างคะแนนนิยมที่เขาตกต่ำอย่างถึงที่สุดในขณะที่หุนมาเน็ตลูกชายสมเด็จฮุลเซนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคะแนนนิยมของเขาตกต่ำอย่างมหาลานครับ ดังนั้นเมื่อตกต่ำเขาพวกนี้ไม่รู้จะทําสิ่งไหนก็สร้างความรักชาติหันไปเวียดนามก็ไม่ได้ไอ้พวกนุ่นเอาจริงเคยโดนยิงกันมาแล้วหันไปลาวเมื่อก่อนนั้นลาวก็ฉลาดเฉลียวไม่ได้เหมือนกันลาวเขาก็เอาจริงมาที่พี่ไทยสิครับที่ไอ้พี่รักชื่อว่าอยู่บ้านจันทร์สองล่ามากอดคอกันนี่แหละครับที่ผมบอกว่า ที่เขามามาตกลงทำสงครามกันอย่างแน่นอนครับพี่น้องผมไม่คิดแบบคนอื่นแล้วพี่น้องดูไหมถ้าสองคนนี้ไม่จับมือร่วมทำสงครามกันนะฝั่งนู้นเขาได้คะแนนนิยมฝั่งนี้มันก็ได้เหมือนกันยืดอายุรัฐบาลออกไปไงเททองทานเราจะจัดประชุมกันวันนี้นะจะขับไล่นะพอสงครามเกิดปุ๊บเราต้องระงับยับยั้งไว้ก่อน กลัวพี่น้องหลายคนบอกเฮ้ยพวกนี้มันสงครามมันต้องรวมพลังกันก่อนมันต้องเอาศัตรูออกไปก่อนจริงๆไม่ใช่ครับไอ้ศัตรูจัวชากาดคือครอบครัวชิน,นวัฒน์ครับพี่น้องดังนั้นที่มันมาตกลงกันไว้เนี่ยผมคิดว่ามันจะวางแผนทำสงครามมิเช่นนั้นที่ขุดคูเลดออกไปมันจะออกมาจากปากทักษิณได้อย่างไรว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาทหารกัมพูชา กับทหารไทยไปเตะตะคลอกันตรงนั้นไงครับพี่น้องนี่แหละครับแสดงว่าศักษิ์มันรู้เห็นเป็นใจหลังจากนั้นไม่เท่าไหร่ก็ยิงกันหลังจากนั้นไม่เท่าไหร่คลิปมันก็หลุดออกมาคุณเซนทีแรกก็เฉยเมยนะครับออกมาจากอีนางแพทองทานนี่แหละครับว่าสมเด็จคุณเซนไม่เป็นมืออาชีพเท่านั้นครับพี่้องจบเลยคลิปเลยหลุดเลยดังนั้นสงครามมันถึงเกิดจากสองครอบครัวนี้ ถึงแม้ว่าจะร่วมมือกันทําสงครามถ้าผมทายผิดนะครับร่วมมือกันทําสงครามสองครอบเนี้ยคือคนไทยคือเดรัจฉานของประเทศไทยแล้วครับถ้าเขาคิดร่วมมือกับสมเด็จฮุนเซนวางแผนทําสงครามนี้ให้เกิดขึ้นนี่คือเดรัจฉานของประเทศไทยเอาไว้ไม่ได้ที่ประเทศไทยแล้วครับแต่ถ้าผมวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ผิดนั่นก็หมายว่า ไม่ใช่ร่วมมือกันแต่มันก็เกิดจากสองครอบครัวนี้อยู่ดีครับคือมึงโกรธกันแล้วใช้ประเทศไทยทำลายคนไทยนี่มึงโกรธกันหาเรื่องกันยิงใส่กันใช้ทหารกันจริงไหมล่ะครับพี่น้องก็มันมาจากเรื่องเหล่านี้ก็นั้นมันมาจากสองครอบครัวนี้จะร่วมมือกันทําสงครามจะทะเลาะเบาแวงกันก็มาจากพวกมันแทบทั้งสิ้นดังนั้นการชุมนุม ในวันที่สองสิงหาหรือถ้าเป็นวันนี้ก็ไม่ได้ผิดแผกอะไรเลยนะครับประชาชนทนไทยเห็นใจทหาหหาร,หารเห็นใจพี่น้องประชาชนที่อยู่ชายแดนครับพวกเราคณะรวมพลังแผ่นดินก็บอกเฮ้ยท่านล่นไปก่อนถอยไปก่อนเลื่อนไปก่อนในการจัดการชุมนุมเลยเป็นวันที่สองสิงหาครับพี่น้องวันที่สองสิงหาจัดชุมนุมเรื่องก็เรื่องเดิมไหมครับ เรื่องเดิมที่เราจัดกันในวันที่28มิถุนาที่ผ่านมาเราเรียกร้องอะไรครับจากคลิปหลุดก็เรียกร้องคนเนรคุณคนทรยศแผ่นดินที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีไงคลิปหลุดเราไปชุมนุมกันวันที่28เราเรียกร้องให้พักร่วมรัฐบาลลาออกจากพรรคร่วมเราเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ศารรัฐธรรมนูญยังไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่วันนี้สารรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่พี่น้องแต่นายกรัฐมนตรียังอยู่เหมือนเดิมครับยังหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ได้ทําหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับพี่น้องครับคนถ้าพักเพื่อไทยมีความจริงใจต่อประเทศไทยนะครับและรู้ว่าเพทองทานไม่ใช่คนขายชาติ ไม่ใช่คนทรยศแผ่นดินเขาจะมายื่นคำชี้แจงเลื่อนไปทำไมครับในขณะที่ตัวเองหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณต้องให้บอกให้สารรัฐธรรมานูญตัดสินเร็วๆถ้าตัวเองเก่งตัวเองไม่มีความผิดตัวเองไม่มีเรทรยศตัวเองมีจริยธรรมทั้งหลายมีความซื่อสัตย์ชุดจริตเป็นที่ประจักษ์ต้องบอกสารรัฐธรรมนูญตัดสินเร็วๆจะ้ะหนูจะเข้ามาทำหน้าที่ถ้าตัวเองมั่นใจและ ไม่ผิดแต่นี่ผมคิดว่ามันผิดผิดอย่างมหันครับขายชาติอย่างชาัดเจนครับที่บอกทหารเป็นขวัยตรงข้ามแล้วด่าเขาว่าทำเท่ๆที่บอกคุณเซนบอกว่าเอาอะไรก็ได้หนูจะจัดการให้พี่น้องดูดิครับแล้วพอมาถึงวันนี้มีสงครามคนในภาคเพื่อไทยพยายามทำหนังสือร้องไปที่สารรัฐธรรมนูญ บอกว่าการที่สารรัฐธ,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 ธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบรรัติหน้าที่ต้องให้ปฏิบรรัติหน้าที่เพื่อจะได้มีนายกมาจัดการเรื่องสงครามไอบ้บ้าจะเอาคนทรยศชาติคนขายชาติเหรอมาสั่งการทานารไอุ้เรีแล้วทำไมมึงไม่สั่งสารรัฐธ,ธรรมนูญให้ตัดสินเร็วๆว,วะนี่แสดงว่าพวกนี้มันเป็นขี้ข้าขมรกันทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับเรื่องแบบนี้ก็คิดไม่เป็น เรื่องแบบนี้มันคิดไว้ออกสารรัฐธรรมนูญที่หยุดปฏิบัติหน้าที่มันมีเงื่อนงำมันต้องมีเหตุผลพอมีมูลพอที่จะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้ามันปฏิบัติหน้าที่ไปป่านี้ประเทศไทยก็เป็นเมืองขึ้นกัมพูชาแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับต้องคิดให้รอบคอบว่าสงครามที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นระหว่างทักษิณ ครอบครัว il, ทักษิณกับครอบครัวสมเด็จคุณเซนจะรวมมือกันหรือจะขัดแย้งกันมันก็มาจากสองครอบครัวนี้แล้วเราจะเอานายกรัฐมนตรี Saturday, ที่มาจากพรรคเพื่อไทยขึ้นทําหน้าที่กันอีกหรือครับพี่น้องก็อยู่ที่พี่น้องได้คิดและครับวันที่สองสิงหาเราจัดชุมนุมกันหลายคนบอกว่าเอ้ยพวกพันธมิตรพวกคอพท th พวกพลังพวก กอ,องทัพธรรมทอปปสพี่น้องหลากสีทั้งหลายเป็นผู้กระหายสงครามดูหน้าคนนี้สิครับกราหายสงครามปืนมากูวิ่งก่อนแล้วปืนมากูไปแล้วกูไม่ได้ยืนอยู่ไว้มึงระเบิดอยู่หรอกมาวิววิวกูก็ไปแล้วลงหลุมแล้วไปที่หลบภัยแล้วเราไม่ได้ใช่คนที่กระหายสงครามเราต้องการให้ทาหารสู้แนวหน้า ส่วนเราอยู่แนวหลังเป็นกําลังใจไงมันเป็นการรวมพลังในวันที่สองสิงหาสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ให้โลกได้รู้ให้โลกได้เห็นหลังจากยี่สบดมิถุนาที่เราสร้างพลังกันแล้วหลังจากมีคริปหลุดและมีคนขายชาติเป็นนายกรัฐมนตรีไงครับแต่วันที่สองนี้เราต้องสร้างพลังฝันกําลังใจให้กับแนวหน้าอย่างทหารที่เข้าไปสู้รบตายแทนเราปกป้องอธิปไตยส่วนนายกรัฐมนตรีที่เป็นพวกกับ ฟังกัมพูชาเรื่องของแม่มันเรื่องของพ่อมันอย่าไปสนใจครับพี่น้องครับปล่อยมันไปเพราะมันเป็นพวกของกัมพูชามันเป็นคนคเขมรมันเป็นพวกของความเขมรทหารคือพวกคนไทยทั้งประเทศครับดังนั้นใครที่อยู่ข้างนาย,ยกรัฐมนตรีไม่ต้องมาใครที่อยู่ข้างทหารทหารมาครับในวันที่สองเอากันให้ชัดเจนครับเพราะเราเป็นพวกกับทหาร พวกกองทัพส 3, ร้างสามเหล่าทัพและตำรวจแต่เราไม่ได้เป็นพวกของคนขายชาติอย่างนายกรัฐมนตรีดังนั้นใครรักชาติมารวมพลังกันในวันที่ 2. สองสิงหานี้ครับพี่น้องที่เคารพครับขณะนี้ของสิ่งของยังต้องการอยู่มากมายไม่ว่าทหารหารที่อยู่แนวหน้าแม้แต่บุรีเขาก็ยังขอมาครับอาหาร อาหารแห้งข้าวสารหรืออะไรต่างๆถ้ามีเอามาผ้าถุงเครื่องนุ่งหม่มต่างๆการเก่งนงการเก่งในมีใส่ส่งมาครับเมื่อกี้คุณตั้มพิชิตชัยมงคลก็ได้ประกาศไปแล้วในมหาวิทยาลายัยราชภัฏเกือบทั่วประเทศเพื่งผมก็ไม่รู้ที่ไหนบ้างมีอะไรตรงไหนที่เขาประกาศแล้วไปฝากไว้เถอะครับช่วยกันครับช่วยกันครับวันที่สองสิงหานี้เราก็รวมพลังใครมีอะไรก็เอามา มีกระป๋องมีข้าวเหนียวอะไรออกมาเถอะครับเพื่อที่จะส่งไปให้แนวหน้าให้กับผู้ที่ไปที่ศูนย์พักพิงซึ่งเป็นแสนแสนคนนะครับคนเหล่านี้เป็นพี่น้องของเราที่อยู่ตะเข็บชายแดนตั้งสามสี่จังหวัดครับเขาลําบากเวลามาเนี่ยเขาไม่ได้จัดเตรียมอะไรกันมานะครับเพราะระเบิดมันลงปับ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 ฝั่งโน้นเขายิงเรามาปับฝั่งนี้ผู้ใหญ่กำนันก็จัดการส่งคนมาที่ศูนย์พักพิงดังนั้นเวลาเขามาเนี่ยครับ ขาไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาบ,บุรียาสีววันอมีส่งมาเถอะครับมากพลูอย่างที่น้องตั้มเขาบอกก็เอามา,าเท่ามาแล้ววันที่สองสิงหาถ้ามาที่อนุสาวรีย์ชัยสัมหร,รภูมิก็มาครับเราจัดกันแต่9ก้าโมงเช้าถึง3ามทุ่มเหมือนเดิมประเด็นหลักๆแนวหลังให้กำลังใจแนวหน้าสิ่งหนึ่งที่สำคัญปัญหาของประเทศมาจากตรงไหนตรงนั้นนะครับจะต้องหยิบออกไปเมื่อหยิบออกไปแล้ว ประเทศนี้ก็จะได้มีคนที่ดีกว่านี้ไม่ใช่เอานายกรัฐมนตรีที่เป็นขี้ฆ่าคับบูชามาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ไม่เอาครับพี่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ยครับเมื่อพี่น้องประชาชนวิเคราะห์ให้ชัดเจนรู้ว่าความเป็นไปเป็นมาของสงครามนี้เกิดขึ้นจากอะไรเนี่ยมันน่าจะช่วยกันขุดรากถอนโคลนถอนโคลนคนที่ทำให้มนมีปัญหาซึ่งการมีปัญหา ทักษิณชินวัตรชัดเจนครับขณะนี้ภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานค่านิยมต่างๆลดต่ำลงไปต่างจังหวัดเสื้อแดงเริ่มด่าแล้วครับแนวตะเข็บกัมพูชาด่าแล้วมึงไม่ต้องมามึงนี่แหละตัวปัญหาให้เกิดสงครามแม้แต่นายยกเพยทองทานเองไปจะต้องยังเดินหนีนักข่าวนี่ความไม่สบายใจของเขาสิ่งชั่วร้ายในตัวเขาทำให้ประชาชนได้เห็น,นครับ คนเราเวลาเข้ามามีอำนาจแต่ใช้อำนาจนั้นสร้างโอกาสสร้างผลกำไรให้กับตัวเองอันนี้ใช้ไม่ได้ครับทักษิณชินวัตรมาจากนักนักธุรกิจมีธุรกิจเยอะแยะมากมายทำผลกำไรและพี่น้องเขาไม่ได้มาจากนักการเมืองอย่างตรงไปตรงมาเขาเคยเป็นพ่อค้าเขาเคยเป็นฉายหนังเร่ เขาเคยจนเขาเคยแลกเช็คแล้วเด้งก็มีแต่วันนี้เขารวยครับแต่พอรวยแล้วมันไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นกูอยากให้รวยยิ่งกว่าเดิมรวยแค่นี้กูไม่พอกูจะเอาให้มากกว่านี้เล็งเห็นซ์ทรัส์สมบัติในอ่าวไทยที่เป็นของไทยเนี่ยครับไปทำ 44, ํำ MOU 4 4หนึ่งต่อสองแสนว้และหนึ่งต่อสองแสนขีดไปไหนครับขีดตรงไปที่กอ่อกูดแล้วก็เว้นวักเลี้ยวกอ่อกูดไปตรงไปต่อ แพทองทานชินวัตรบอกนี่ก็ดีแล้วจำได้ไหมครับก่อนที่เขาจะพูดคำว่าห้าสิบห้าสิบนี่กัมพูชาเขาเห็นอกเห็นใจเราแล้วเห็นไหมลากไปถึงกอ่อกูดและเขาก็โวกให้กอ่อกูดเป็นของไทยซึ่งมันเป็นของไทยจริงๆแล้วมันต้องลากลงไปข้างล่างนัครับดังนั้นทรัพย์สมบัติตรงนี้ที่ทักษิณเล็งเห็นมันเป็นล้านล้านไม่ได้สิบล้านล้านเหมือนก่อนเมื่อสี่สิบปีที่แล้วอาจจะสิบล้านล้าน แต่เดี๋ยวนี้จากสิบล้านล้านมันอาจจะขึ้นมาถึงรอยล้านล้านก็เป็นไปได้ดังนั้นตรงนี้เลยครับผลประโยชน์มหาศาลมันอาจจะคุยกับคุณเซนว่าเฮ้ยกูลากไปถึงตรงนี้นะนี่ของประเทศไทยห้าสบเปอร์เซ็นเอาไปของกัมพูชาห้าสิบเปอร์เซ็นเอาไปแต่ของกัมพูชากูไปแบ่งมึงครึ่งต่อครึ่งนะซึ่งมันไม่ใช่ของกัมพูชาแล้วทำไมเขาจะไม่ให้ครับ ผู้นำัมพูชาทําไมไม่ให้มันก็ต้องให้สิแบ่งเอาของไทยไปแบ่งกันคนละครึ่งมึงครึ่งกูครึ่งหนึ่งโดยใช้เล่เหลี่ยมเพทุบายใช้ตรงนี้มาแบ่งปันกันชั่วไม่ชั่วครับอย่างนี้นี่แหละครับมันถึงทําแผนที่หนึ่งต่อสองแสนดังนั้นสิ่งที่เราพูดบอกไว้เวทีนี้ก็บอกไปเฮ้ยต้องยกเลิก MOU 434ีนะ พ่อสี่สามสี่สี่ใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยครับแล้ววันนี้ที่ทหารรุกเข้าไปรุกเข้าไปในพี่น้องครับรุกเข้าไปหนึ่งต่อห้าหมื่นทั้งสิ้นรุกเข้าไปหนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วไม่ได้ล้ำอธิปไตยของกัมพูชาแม้แต่เพียงตาลางนิ้วเดียวครับเราก็การสู้รบของประเทศไทยเรามีวุฒิภาวะครับเราทําตามหลักสากลครับไม่ยิงโรงพยาบาลไม่ยิงชุมชนผมถามว่าพี่ทหารครับ ทำไมพี่ไม่ยิงคาสิโนให้มันราบเป็นนากลองเลยเพราะคาสิโนเหล่าเนี้ยมันเป็นของนายทุนฝั่งนูน้นเป็นของผู้มีอํานาจฝั่งนูน้นเขาบอกไม่ได้ครับคุณธนวุฒิถ้าเรายิงคาสิโนไปผิดผิดหลักการสู้รบหลักของสาหารประชาชาติที่เขาห้ามยิงแหล่งชุมชนซึ่งเราก็ถูกต้องไม่ทําผมอ๋อแม้แต่อบายามุกแม้แต่สิ่งเสพติดหรืออะไรต่างๆก็ทําไม่ได้ถ้าเป็นแหล่งชุมชน แล้วกัมพูชาพี่น้องเห็นไหมครับตามในคลิปต่างๆเนี่ยมันเอารถยิงระเบิดเห็นไหมครับผมก็ไม่รู้ว่าจะตรวจ AP g จอะไรนะ่ะที่เขาเรียกเรียกกันนะ่ะผมก็เรียกไม่ถูกเดี๋ยวเผื่อเรียกผิดมันยุ่งเอาไปไว้ที่ชุมชนนะครับห่างชุมชนเล็กน้อยแล้วก็ยิงเข้ามาฝั่งไทยคือการยิงเนี่ยฝั่งไทยก็จับสัญญาณได้มันว่ายิงมาจากตรงจุดไหนถ้ายิงตรงจุดไหนปับ๊บฝั่งไทยรู้ปับ๊บก็จะยิงมาแต่มันเป็นพื้นที่ชุมชน ฟังไทยเลยไม่ยิงครับแต่ที่ยิงที่เอาเครื่องบินไปเนี่ยก็ไปยิงในฐานที่มั่นที่มีทหารที่มียุทธตปกรณ์ของฝ่ายกัมพูชาเช่นภูมะเขือและที่อื่นๆเราไม่ได้ยิงไปในที่ชุมชนดังนั้นผมเชื่อมั่นครับไทยนี่รักสังบถึงรบก็ไม่ขาดเราประชาชนที่อยู่แนวหลังให้ทหารหานทั้งหลายนะครับให้สบายใจว่ามีพี่น้องที่มีเจ็ดสิบล้านคน ยังเชื่อมั่นศรัทธาในแนวหน้าอย่างทหารทั้งสามเหล่าทัพและตำรวจด้วยที่ไปสู้รบกันเราให้กำลังใจครับและวันที่สองเราจะไปให้กำลังใจท่านสแสดงพลังที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมทั้งขอรับสิ่งของบริจากมากันนะครับในวันที่สองสิงหามากันให้เยอะๆมากันให้ล้นลาม เขาจะรบกันยังไงวันที่สองจัดแน่รวมพลังทั้งยิ่งใหญ่สู้กับคนอับปีจันไรให้หมดไปจากแผ่นดินไทยครับพี่น้องครับสวัสดีครับ